ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของน้องอ้อยใน patch ปัจจุบันทั้งสายขวานแล้วก็สายดาบนะครับสำหรับคนที่งงว่าเฮ้ยเกมไหนผมออกขวานเกมไหนผมออกดาบดีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำกันนะครับซึ่งก่อนเข้าไปดูตรงนั้นผมจะแนะนำไอ้ตรงนี้ด้วยก็คือ combo นะครับ combo การทำ damage นะครับ combo damage คูณ2อ้อยแล้วก็ combo การเข้า fight ออก fight อะไรต่างๆนะครับแต่ก่อนเข้าไปดูนิดนึงนะทุกคนผมฝากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งดุงดิ้งเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับทุกคนไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมครับ <coughs> โอเคมาอย่างแรกที่เราจะดูนะครับก่อนรูนไอเทมพลังแฝงขอแนะนำ combo ง่ายๆของอ้อยก่อนนะครับก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ skill 1เป็นการข่วนโง่ๆแบบนี้ถูกไหมข่วนโง่ๆแต่ถ้าเราใช้ skill 1ร่วมกับ skill 2ก็จะเป็นการกระโดดตุ้งตีศัตรูไปแล้วก็ติด stun ถูกไหมซึ่ง combo หลักๆที่คนหัดเล่นทำเนี่ยผมก็แนะนำว่าใช้เป็น2เกี่ยวคือนะครับเกี่ยวคือเกี่ยวกำแพงไปแบบนี้เนาะ เกี่ยวไปปุ๊บแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็ใช้ skill 1ในการ landing กระโดดป้าบนะครับเนี่ยเอาแม่งกูใช้ไม่โดนเฉยเลยอ่ะ2นะครับ2แล้ว1กระโดดปุ๊บแล้วก็ตีแล้วก็ ulti ออกนะครับ combo จะเป็นประมาณนี้เนาะ2 1ตี ulti ออกนะครับก็ตีให้ไอ้ stack มันหลุดด้วยนะเนี่ยติดปุ๊บออกประมาณนี้นะครับสำหรับ combo แรกซึ่ง combo นี้นะผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยที่จะแรงอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็น combo ที่เนี่ยเดี๋ยวดูนะ skill 1เราใช้ปกตินะครับ damage 300ถูกปะถ้าเราใช้2กับ1มันจะโดนประมาณสักเนี่ย300กว่านะครับแต่ครับทุกคนถ้าเราใช้ skill 2โดนศัตรูแบบไม่บวก skill 1มันจะโดนประมาณนี้ครับตูมเห็นปะ500กว่านะครับ500กว่าแล้วมันมีเทคนิคนะทุกคนเทคนิคที่จะทำให้ตัวละครอ้อยเนี่ยทำ damage จากโซ่แรงคูณ2นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะก็คือเกี่ยวนะครับเกี่ยวเสร็จปุ๊บก่อนถึงตัวเนี่ยเราปล่อยมือเห็นปะ999นะครับ เนี่ยปล่อยมือก่อนถึงตัวซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมมองว่าก็ทำยากนิดนึงนะครับสำหรับคนหัดทำเนี่ยเวลาเล่นเนี่ย นะครับเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยพอใกล้ถึงตัวปุ๊บเราปล่อยมือนะครับ damage มันจะโดนคูณ2แต่ถ้าเราไม่ปล่อยมือมันก็โดนแบบนี้ครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเทคนิคแต่ว่าสำหรับคนที่แบบหัดเล่นอุ๊ยผมเริ่มเล่นหนูเริ่มเล่นใหม่ๆเลยครับพี่นะครับก็แนะนำ combo โง่ๆแบบนี้นะครับ2 1แล้วก็ตีแล้วก็ ulti ออกประมาณนี้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับไอเนี่ยคือ combo ในการล้วงตัวละครบางๆถูกป่ะแบบเลือดน้อยๆเนี่ยแล้วก็2 1ตี1ที ulti ออก Curse of Death เด้งปุ๊บแต่ว่าในกรณีที่ศัตรูแบบมันเลือดเหลือนิดนึงอ่ะแล้วมันไม่ตายอ่ะบางทีเราก็อาจจะเป็น combo แบบนี้ก็ได้นะครับก็คือ2นะครับ อ่ะ2 1ตีไปเรื่อยๆเลยครับย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆแล้วค่อยใช้ skill 2ออกเอ้ย ulti ออก skill 1เข้าไล่ตีไล่ตีไล่ตีไปตามใจชอบของเราได้เลยนะครับประมาณนี้สำหรับอ้อยนะครับแล้วก็หนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะอันนี้ก็คือการโหน2ทีนะครับบางคนเนี่ยถามผมว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่โหนได้2ทีผมโหนได้ทีเดียวง่ายๆครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาลด cooldown ออกก่อนถ้าเราโหนปุ๊บนะครับแล้วเรากดโหนต่อเนี่ยมันจะโหนได้2ทีเห็นปะปา skill เสร็จปุ๊บไม่ปล่อยมือแล้วก็ปาต่อมันจะไม่นับ cooldown 3วิตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยโหนแล้วเราปล่อยมือปุ๊บเราจะโหนต่อทันทีไม่ได้ประมาณนี้เดี๋ยวดูนะเนี่ยโหนเสร็จปุ๊บเราปล่อยมืออ่ะอยากจะโหนต่อเอ้าโหนไม่ได้มันต้องรอ3วิเพราะงั้นเนี่ยการโหน2ทีถามว่าดียังไงนะครับอย่างแรกเลยสมมติศัตรูอยู่ข้างบนเนี่ยมันใกล้ตายแล้วนะครับเราโหนทีเดียวเราไปไม่ถึงใช่ไหมเราโหนทีเดียวเนี่ยเราไปไม่ถึงเราก็เลยต้องโหน2ทีครับในการเข้าไปล้วงข้างหลังประมาณนี้นะครับซึ่งก็เป็น combo ที่อาจจะขั้นสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับขั้นสูงขึ้นมากว่าการที่เราเนี่ยจะโหนแค่ skill 1แล้วกระโดดเอ้ยโหน2กระโดด1ตีแปะ ulti ออกประมาณนี้นะครับก็จริงๆเนี่ย combo ก็ยังมีอีกเยอะเลยแต่ว่าเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันว่ามันทำ combo อะไรยังไงบ้างนะครับแต่หลักๆก็เป็นนี่แหละที่ผมบอกนะครับก็คือโหน skill 2 1ตี ulti ออก Curse of Death เด้งปึ๊บหรือว่าจะเป็นโหนไปปุ๊บรีบปล่อยมือป้าบ damage โดนคูณ2นะครับแต่ว่า damage คูณ2เนี่ยบางทีมันก็ขึ้นนะครับบางทีมันก็ไม่ขึ้นแล้วก็ข้อเสียของการทำ damage คูณ2เนี่ยคือถ้าจังหวะที่ศัตรูแบบหลบอะนะครับถูกป่ะศัตรูหลบปุ๊บเนี่ยเราโหนปุ๊บเราปล่อยมือศัตรูหลบไปไม่มี damage เข้าไปล้วงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะงั้นการทำเทคนิค trick damage คูณ2เนี่ยก็มองว่า เหมาะสำหรับคนที่เล่นไประดับหนึ่งแล้วค่อนข้างที่จะช่ำค่อนข้างที่จะพิ้วแล้วก็ลองเทคนิคโหนคูณ2ได้นะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากที่โดนแบบเนี้ยเนี่ยโดนแค่1,000เนี่ยนะครับถ้าเป็น creep ถ้าเป็นคนโดน1,000ใช่ป่ะถ้าเราแบบพุ่งชนปุ๊บเนี่ยกับสลิงเนี่ยอาจจะโดนสัก 2,000 2,500 นะครับก็ลองไปฝึกลองไปหัดกันดูนะครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวต่อมาเนี่ยผมไปแนะนำ ในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงต่อเลยแล้วกันนะครับไปลุยฮะ อ่ะไอเทมก็ต้องบอกแบบนี้ว่าอ้อยที่โดนปรับมาล่าสุดเนี่ยมันปรับให้เล่นสาย damage ได้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็โอเคมากๆนะครับในส่วนของสายดาบนะครับซึ่งสายขวานเนี่ยมันก็ดีเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าดีแตกต่างกันยังไงอย่างแรกเลยในเกมที่เรามองว่า ศัตรูเขา damage ไม่ได้เยอะแล้วเราสามารถที่จะไปล้วงไปฆ่าศัตรูได้เนี่ยผมแนะนำว่าออกเป็นดาบฟาร์มมาก่อนนะครับในตอนแรกย้ำนะว่าตอนแรกตอน late game เนี่ยถ้าเล่นสายดาบฟาร์มไปเรื่อยเนี่ยตอน late game ของ full ของครบปุ๊บเนี่ยผมจะเปลี่ยนจากดาบฟาร์มมาเป็นขวานตอน late game ถามว่าทำไมก็เพราะว่าเราเนี่ยมี damage เยอะมากนะครับแต่ว่าเราเนี่ยยืนไม่ได้ก็คือเข้าไปล้วงแล้วโดนเขากระทืบตายห่าได้ง่ายๆเลยสำหรับคนที่เล่นสายดาบตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่คุ้มเพราะงั้นเนี่ยต้นอาจจะออกดาบ late อาจจะออกขวานหรือว่าก็อีกสายหนึ่งก็คือกูออกขวานแม่งตั้งแต่แรกเลยพี่นะครับถามว่าดียังไงออกขวานแต่แรกก็คือมันจะถึกมันจะเข้า fight ได้ออก fight ได้นะครับแต่ข้อเสียคือ damage มันจะขาดนะครับบางทีเนี่ยการล้วงหรือแบบการลด cooldown ที่เอาไว้ให้เราใช้ skill 1 skill 2 ulti ได้รัวๆบ่อยๆเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบความวิบวับนะครับก็วันนี้ผมเคยทำคลิปสายขวานไปเยอะแล้วเนาะวันนี้ขอเป็นสายดาบบ้างแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับสายดาบนะครับจริงก็ดาบกับขวานออกของเหมือนกันเลยข้างหลังอะนะครับไม่ได้ต่างกันเลยก็เปิดมาปุ๊บเนี่ยดาบผมจะขึ้นดาบฟาร์มเล็กถูกไหม ดาบฟาร์มเล็กเสร็จปุ๊บขึ้นมิสเตอร์แท็บบี้นะครับในการเร่ง damage หลังจากนั้นเนี่ยผมจะขึ้นไปในส่วนของรองเท้ากัน CC ในการเข้า fight ได้ออก fight ได้นะสายขวานก็ออกนี้เหมือนกันแล้วก็ต่อมา ผมจะขึ้นดาบใหญ่นะครับผมจะขึ้นดาบใหญ่เลยก็คือจะขึ้นเป็น Soul Reaver ในการเร่ง damage แล้วก็ลด cooldown แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รับ EXP จากมอนเยอะขึ้นด้วยนะครับประมาณนี้หลังจากนั้นผมจะขึ้นเป็นในส่วนของ Spear of Longinus นะครับในการเพิ่ม damage ลด cooldown เพิ่มพลังชีวิตคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนเมื่อก่อนที่แบบอ้อยมันแบบเล่นสายดาบเนี่ยผมอาจจะเล่นเป็น Broken Spear นะครับแต่ว่าปัจจุบันผมมองว่า Broken Spear มันเจาะเกราะน้อยแล้วก็ damage อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับถ้าดูความคุ้มเนี่ยผมมองว่าในส่วนของ Spear of Longinus คุ้มกว่า เพราะว่าอะไรเราเปิดไปปุ๊บเนี่ยเราเปิด2โหนไปหรือว่า2 1ตี1ทีปุ๊บเปิด ulti อย่างน้อยต่ำๆเนี่ยมันก็จะลดเกราะไปประมาณสักเนี่ย60 60 60นะครับลดไป180แล้วถูกไหมมันจะลดเกราะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะสำหรับ Spear of Longinus แล้วถ้าเราไม่ได้ทำ combo ที่ผมบอกก็จะเป็น2โหนไปปุ๊บตี1ตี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 เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะลดเกราะศัตรูเรื่อยๆแล้วก็ ulti ออกปึ้งนะครับก็เรียกว่าลดเกราะศัตรูได้เยอะมากๆนะครับในส่วนของ Spear of Longinus แล้วก็บวกลด cooldown เยอะด้วย ก็คือมี2ชิ้นนี้บวก buff ฟ้าก็คือแบบ <laughs> ชิลและสบายแล้วนะครับแล้วก็มีเลือดเพิ่มมาด้วยก็ผมมองว่าเหมาะมากๆสำหรับตัวละครของอ้อยนะแล้วก็ต่อมาเนี่ยผมจะขึ้นมาเป็นโอมิอาร์มนะครับในการเพิ่ม damage เพิ่มตีเร็วลด cooldown แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตออก2ชิ้นนี้เนี่ยก็ได้เลือดเพิ่มมาอีกประมาณ 1,100 นะครับแล้วก็ได้ damage ได้อะไรมาเยอะด้วยนะผมมองว่าเป็นไอเทมที่เหมาะกับอ้อยมากๆเลยนะครับเนี่ย ในการออกโอมิอาร์มเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะขึ้นมาเป็นในส่วนของแฟร์ทูในการเร่ง damage ให้แบบโจ๊ะทีตัวแตกนะครับก็บวก damage มา200แล้วก็ถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า 50% นะครับก็แค่โหน skill 2ตี skill 1เปิด ulti เอ้ยโหน skill 2ตี skill 1ตีปกติเปิด ulti ปุ๊บเผลอๆเนี่ยตายเกือบทุกตัวนะ carry ถ้าเจอเซตนี้ไปผมว่าร่วงเกือบทุกตัวนะยกเว้นไอ้ลาวิวนะครับเพราะลาวิวเปิด Mighty Shield เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องตีเพิ่มแจ๊ะเพิ่มไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมออกเป็นเกาะเกิดแบบติ๋มๆแบบคนกลัวตายนะครับเพราะว่าผมมองว่าอ้อยมันแบบแค่นี้ก็ damage ล้นตัวมากๆแล้วนะครับก็เล่นเป็นเซตนี้แล้วก็ late game เนี่ยผมจะเปลี่ยนจากดาบเป็นขวานนะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้า late มากๆเนี่ยล้วงไม่ค่อยเข้าศัตรูแทงเยอะๆเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนจาก Spear of Longinus เนาะเป็นในส่วนของมุรามาสะในการเอาให้เราเนี่ยตีแทงได้ง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะขายโอมิอาร์มทิ้งด้วยนะครับไปออกเป็นในส่วนของฟาเนียทารอนในการเอามาเร่งนะครับให้เราเนี่ยตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดตีแทงเข้าแล้วก็ตีเร็วขึ้นประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตของตอน late game แต่ว่าต้นเกมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถ้ามองว่าเล่นเกมไวๆแบบกระทืบเขาเร็วๆเนี่ยก็จะเล่นเป็นเซตนี้เนาะ เนี่ยก็จะเล่นเป็นเซตนี้ครับจะได้เล่นในช่วงต้นเกมได้เยอะขึ้นประมาณนี้ในส่วนไอเทมเนาะ ก็ top เซิร์ฟเอาจริงๆก็ ประมาณนี้นะครับก็มีทั้งขวานมีทั้งดาบแต่หลักๆก็จะเป็นสายดาบเนาะในการเร่ง damage ให้ ตึงๆเยอะๆขึ้นประมาณนี้นะครับในส่วนของไอเทมเนาะ <coughs> ต่อมาครับผมในส่วนของ rune อ่ะ rune ลบกูจังผมใช้เป็น rune ที่ง่ายที่สุดเพราะว่าบางคนเนี่ยผมเห็นใส่เป็นเจาะร้อยนะครับมีห้อย cri มีอะไรพวกนี้มีห้อย Rampage ด้วยเพราะอ้อยเนี่ย passive มันตบเป็นแบบ cri 100% ถูกป่ะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรแบบนั้นเลยนะทุกคนผมใส่เป็น rune โง่ๆแบบนี้เลยนะครับก็คือOnslaught Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับจะเป็น rune เจาะร้อยพลังโจมตี 45 แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ 10 ผมไม่ใส่สปิริตตรงกลางด้วยถามว่าทำไมถึงไม่ใส่เพราะว่าผมมองว่า ผมแค่เข้าแบบ 2 1 ตี ulti ออกนะครับหรือว่า 2 ตี 1 ตี 1 ตีอะไรเงี้ยมันก็ผมมองว่ามันก็ตีเร็วอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เป็นอ้อย damage จาก skill มันก็เยอะก็เลยใส่เป็น Assassinate แทนนะครับ passive มันก็ช่วยมันตีเร็วขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นก็เลยไม่ได้ใส่สปิริตเนาะซึ่งใครจะชอบสปิริตผมก็ไม่ขัดศรัทธาก็ใส่ได้นะครับหรือว่าจะใส่มาเป็น Rage 2เม็ดก็ได้นะครับ Onslaught 8 Rage 2อะไรพวกนี้ Onslaught 7 Rampage 3อะไรแบบนี้ผมก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับก็ลองไปเซตตามใจชอบดูได้นะแต่ส่วนตัวผมชอบเป็นเจาะร้อยห้วนๆแบบนี้นะครับผมมองว่ามันแรงดีเนาะ ในส่วนของ rune ไปแล้วต่อมาสุดท้ายครับผมพลังฝูงพลังแฝงครับผมอ่ะพลังแฝงของอีอ้อยนะครับพลังแฝงของอีอ้อยก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับเร่ง damage ก็จะเป็น Shadow Blade เวลาเราห้อยโหน skill 1เปิด ulti ออก ulti เข้า skill 2เข้า skill 1เข้าอะไรเงี้ยนะครับมันจะทุกการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยจะมี damage เพิ่มขึ้นมา skill ที่แบบใช้ผาดโผนกระดึบกระดึบกระดึบเหมือน skill 2นาคอส skill 1นาคอสอะไรเงี้ยนะครับใช้ skill บ่อยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับตัวนี้ใช้ skill เยอะอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยก็จะเร่ง damage ได้เยอะด้วยจาก Shadow Blade เนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Deadly Claw นะครับในการเร่ง damage แล้วก็ Curse of Death ตี 3 ทีอย่างที่บอก 2 1 ตี ulti ออกปึ้งก็ Curse of Death เด้งนะครับเลือดต่ำๆเนี่ยตายชัวร์นะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นในส่วนของ Act of Sacrifice ในการเร่ง damage ในทุกช่วงเวลาของตัวเราเลยแล้วก็สุดท้าย Holy Verdict เอามาเจาะเกราะศัตรูนะครับก็ถือว่าเป็นเซตที่เอามาเร่ง damage ซึ่งสำหรับใครที่ อยากจะเล่นแบบเฮ้ยผมดูนักแข่งมาพี่ผมแบบอยากตึงเวอร์นะครับอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ก็คือเอามาเป็นแบบมีแข็งด้วยเอาตัวรอดนะครับในจังหวะแบบวือวาวือวากดแข็งปุ๊บนะครับก็อาจจะรอดแล้วทำจังหวะพลิก fight แล้วก็ชนะในเกมนั้นเลยก็ได้นะครับสำหรับเซตนี้นะครับหรือว่าบางคนแบบเฮ้ยผมอยากเล่นเกมเร็วถ้าเกมเร็วก็เอามาเป็นแข็ง เอามาเป็น Gunslinger ฆ่าได้เยอะๆเนี่ยเลือดเอ้ยไม่ใช่เลือดดิ damage มันก็จะเพิ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่นะว่าเราจะเล่นเป็นเซตไหนแต่ว่าอ้อย top เซิร์ฟทั้ง 10 คนก็เล่นเป็น Act of Sacrifice หมดเลยนะในการเร่ง damage ให้มันแรงโคตรๆนะครับก็ประมาณนี้เนาะทุกคนในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมวิบวับปึ๊บปั๊บการล้วงอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปดูในเกมนะครับยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำหนึ่งในตัวละคร Assassin ที่มีความสามารถในการฟาร์มแยกดันทำ damage แล้วก็ป่วนกวนตีนตั้งแต่ต้นเกมกลางเกม late game ได้เลยนะครับอย่างตัวละครของอ้อยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยขออธิบายวิธีการฟาร์มก่อนเลย stack ของอ้อยเนี่ยตอนแรกเนี่ย stack สีเข้มมันจะอยู่หลังสุดนะครับแต่ผมเนี่ยตี3ทีให้ stack มันอยู่หน้าแล้วก็ใช้ skill 1เก็บ stack ถามว่าทำทำไมต้องบอกนี้ว่า stack ของอ้อยเนี่ยไอ้ stack เข้มเนี่ยนะครับจะทำให้อ้อยตีแรงขึ้นตีติดคิแล้วก็ลด cooldown skill 1 2 3นะครับเพราะงั้นเห็นปะเวลาผมฟาร์ม creep ปุ๊บเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะผมเนี่ย ตี skill 1ก่อนใช้ skill 1ก่อนแล้วค่อยตีพอ skill 1ปุ๊บตีปั๊บนะครับ cooldown ของ skill 1จาก4วิจะเหลือแค่1วิแล้วก็รีกลับมาแล้วใช้ skill 1ได้ต่ออันเนี้ยจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะครับประมาณนี้สำหรับอ้อยเนาะ passive สีขาวก็ทำให้มันตีเร็วขึ้นตีแรงขึ้นแค่นั้นนะครับหลักก็คือ stack สีเข้มจะทำให้ตีลด cooldown ประมาณนี้ skill 1ก็สมมุติเกี่ยวไปโง่ๆนะครับก็จะเป็นเกี่ยวจิ้งนะครับเป็น damage ไปข้างหน้าแล้วก็ดูดเลือดศัตรูนะครับก็เป็น skill ที่เอาไว้ทำ damage แล้วก็ฟาร์ม creep ได้ดีเหมือนกัน skill 2อย่างที่รู้เนาะก็ห้อยโหนห้อยโหนนะครับ skill 2ใช้ร่วมกับ skill 1ได้เวลาใช้ skill 2กับ skill 1ก็จะเป็นการกระโดดเลือกเป้าหมายที่เราจะกระโดดไปแล้ว stun ศัตรูนิดนึงแล้วเพิ่มเกราะให้เราแค่นั้นนะครับประมาณนี้สำหรับ skill ของอ้อยก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกแค่นี้แหละนะครับ <laughs> จังหวะที่ skill 2เนี่ย เราสามารถที่จะกัน CC ได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นอมตะนะบอกก่อนกันแค่ CC นะครับจังหวะนี้เวลาฟาร์มเนี่ยอ้อยผมจะฟาร์ม buff ฟ้าตัวเล็กตัวเล็กแล้วจริงๆเนี่ยแท็กกลางปุ๊บเนี่ยถ้าเลือกได้นะครับถ้าเลือกได้แบบเนี้ยทีมเขาดูแบบบอบบางป่ามันดูแบบกระตุ๋มกระติ๋มเนี่ยผมก็จะเข้ามาป่วนป่านะครับแต่ถ้าป่ามันดูแข็งแกร่งทีมมันดูแบบโอ้โหแข็งโป๊กผมก็จะฟาร์ม3กองแท็กกลางแล้วก็ไปฟาร์ม3กองล่างนะครับประมาณนี้ผมจะไม่เข้าป่าผมจะเข้าป่าเขาแค่จังหวะที่ผมคิดว่าผมเข้าได้แค่นั้นนะครับเนี่ย จังหวะบวกผมก็บวกเต็มที่นะ <laughs> บวกเต็มที่ครับอย่าลืมนะ stack เต็มมันเนี่ยเห็นป่ะพอฟันปุ๊บเนี่ยมันจะลด cooldown skill 1 skill 2 skill 3 3วิเลยก็ค่อนข้างจะดีเนาะฟาร์มไปเรื่อยครับ แล้วก็ skill 2เนี่ยถ้าเราใช้ไม่โดนกำแพงนะครับถ้าเราใช้เกี่ยวกำแพงเราจะหมุนถูกป่ะแต่ถ้าไม่โดนกำแพงเนี่ยมันก็จะลด cooldown ให้ skill 2ลงประมาณ 50% นะครับที่เห็นผมใช้ skill 2ปาใส่ลมเนี่ยไม่ใช่ผมว่าวแบบกูใช้ skill พลาดนะแต่ว่าผมใช้เพื่อที่จะเก็บ stack เนาะเพราะว่า skill 1ใช้ปุ๊บ stack ก็เด้ง skill 2ใช้ปุ๊บ stack ก็เด้ง ulti ใช้ปุ๊บน่าจะ stack เด้งมั้งจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับแต่คิดว่าเด้งทุก skill สำหรับ passive มันเนาะเนี่ยตีไปนะปุ้งปิงปุ้งปิงปุ้งปิงนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มไปเรื่อยไม่ต้องรีบอะไรแบบหาจังหวะเล่นหาจังหวะบวกไปเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงขอกินชากาแฟร้อนตอนกลางคืนแป๊บนึงนะระหว่างอัดคลิป ชื่นใจ โอเค เนี่ย เวลาบวกก็พยายามเกี่ยวครับ เกี่ยวแล้วก็หาที่บวก เห็นไหมเนี่ย ผมจะพยายามป่วนไปเรื่อยๆนะแบบป่วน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 อะไรเงี้ยนะครับ ก็เกมที่คิดว่าป่าเขาแบบอ่อนแอแบบเราสู้เราไม่ได้อะไรเงี้ยช่วงต้นเกมเนี่ยผมป่วนยับเลยเห็นไหม ป่วนยับยับป่วนเสร็จวิ่งออกป่วนเสร็จวิ่งออก เห็นว่าผมเล่นอ้อยก็จริงๆมันคล้ายๆนาคอสแต่แผ่นเนี้ยนาคอสมันแบนคนมันแบนเยอะนะครับผมก็เลยหยิบอ้อยมาแทนนะครับคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะเพราะว่า main นาคอสก็แบบไม่ค่อยได้เล่นนาคอสแบบผมเนี่ยผมเล่นนาคอสบ่อยมากเลยตอน solo ID หลักนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นก็เลยอ่ะทำอีอ้อยแล้วกันนะครับเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยครับ ulti ของเราลืมบอกไปเลย ulti ของเราเนี่ยเวลาเปิดปุ๊บเราจะเป็นอมตะนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะลดเลือดศัตรูเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ยผมคิดว่าแม่งตายแล้วแม่งไม่ตาย <laughs> แม่งเกี่ยวหน้างัด1งัด2แม่งผมร่วงเลยแม่งคิดว่าน่าจะเก็บหมดนะเมื่อกี้ถ้าผมแบบเอาเยอะนะถ้ามันตายแบบ ulti ปุ๊บตายเนี่ยหน้าไหลต่ออิลูเมียไหลต่ออีลาวิวเลยนะครับแต่ไหลต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องบอกนี้ตัวละครของอ้อยเนี่ยเป็นตัวละครที่ล้วง carry ขาตายได้ดีมากๆนะทุกคนนะก็คือ combo อย่างที่ผมแนะนำไปข้างหน้าเลยก็คือแบบอาจจะเกี่ยว skill 2ปุ๊บถ้ามันวิ่งหนีก็แบบเกี่ยว skill 2ตามต่อแล้วก็กระโดด skill 1แงะหน้าปุ๊บนะครับตี1ตี2ปุ๊บ ulti ออกแค่นี้ก็ตายแล้วครับพวกยอนพวกเทลพวกลาวิวเนี่ยนะครับถ้าเราล้วงดีๆเนี่ยบอกเลยว่า chill ครับ แต่ว่าต้นเกมสิ่งที่ควรทำก็คือฟาร์มหาเงินนะครับซึ่งตัวนี้ก็ฟาร์มหาเงินได้ดีแต่ว่าต้องบอกว่ามันเล่นยากกว่านาคอสจริงๆเนาะเพราะว่า skill 2ของเราเนี่ยมันอิสระก็จริงคือแบบเกี่ยวได้2ทีด้วยถูกไหมแบบเกี่ยวกระจุ้งกระจิ้งกระจุ้งกระจิ้งไหลไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราใช้ skill 2ปุ๊บเราจะหนีแต่ศัตรูแม่งเสือกมาดักเราหน้านะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยโดนฆ่าได้อยู่ดีเพราะว่า skill 2เนี่ยมันไม่ผ่านฮีโร่นะครับพุ่งชนฮีโร่ปุ๊บฮีโร่ติด stun แรงจริงแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันติดนะครับจังหวะเข้าอาจจะดีจังหวะออกชิบหายแน่นอนนะครับเพราะงั้นเนี่ยดูแลตัวเองดีๆด้วยเวลาใช้ skill นี้เนาะ นี่ฮะเกี่ยวไปเกี่ยวตีเกี่ยวตีเกี่ยวตีเรื่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ใช่เคล็ดลับแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้ skill 2เราเนี่ยถ้าใช้2ร่วมกับ1เนี่ยมันอาจจะเป็น stun ถูกป่ะแบบ stun แบบล็อกเป้าแต่ว่าถ้าเราใช้ skill 2โหนโหหิ้วหิ้วไปแล้วแบบปล่อยมือก่อนจังหวะที่เราจะไปชนศัตรูนะครับ damage มันจะประมาณได้คูณ2เลยคือมันจะแรงมากๆนะครับสำหรับ skill 2พุ่งชนแบบโง่ๆนะครับเราก็ปล่อยมือก่อนแต่ว่าจังหวะนั้นนะต้องแนะนำว่าคุณต้องเล่นอ้อยมานานพอสมควรแล้วรู้ว่าจังหวะไหนที่มันจะเกี่ยวชนถูกปะเพราะว่าถ้าเราเกี่ยวชนผิดจังหวะขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ได้ damage ไม่ได้ stun แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะฆ่าศัตรูไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นเนี่ยใครจะใช้ combo แบบ skill 2ก่อนโดนศัตรูปุ๊บปล่อยมือให้ชนปัก damage คูณ2เนี่ย ก็ดูดีๆนะครับก็ดูดีๆเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ง่ายแล้วมันก็ไม่เหมาะกับมือใหม่ด้วยเนาะแต่สำหรับคนที่แบบอุ๊ยอาจจะเล่นอ้อยมานานแล้วแบบอยากจะฝึกท่ายากผมก็แนะนำท่าเมื่อกี้เนาะ skill 2โหนไปปุ๊บโดนศัตรูปุ๊บรีบปล่อยมือก่อนโดนศัตรูปรับ damage คูณ2แรงมากนะครับแรงสุดๆประมาณนี้เนาะ เนี่ยนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ฟาร์มกระดุงกระดิ่งกระจุงกระจิ๋งไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ช่วงต้นเกมก็ไม่รีบครับ หาเงินครับแต่ป่วนได้ป่วนนะป่วนได้คือป่วนยับๆเลยครับ แต่ว่าถ้าให้พูดนะก็บอกอีกรอบนะครับว่าอ้อยเนี่ยเป็นลูกนางสนมสำหรับผมนะครับคืออีนาคอสเนี่ยลูกเมียหลวงครับ <laughs> ลูกเมียหลวงแน่นอนนาคอสเนี่ยยังไงก็เป็นลูกรักผมนะครับเพราะงั้นผมยังมองว่านาคอสเนี่ยเล่นง่ายผิวกว่าอ้อยแล้วก็เล่นค่อนข้างที่จะสนุกกว่าเพราะมันเล่นง่ายนั่นแหละนะครับคือ skill 1ไม่ติดฮีโร่ skill 2ไม่ติดฮีโร่ ulti มีการ damage เพิ่มขึ้นมาอ้อยอาจจะ ulti เป็นอมตะเลยแต่ว่ามันก็แค่รอบเดียวแล้วก็ cooldown โคตรนานนะครับเพราะงั้นดีคนละแบบนะครับ สำหรับผมนาคอสมันได้หลากหลายกว่าส่วนอ้อยได้การไล่ฆ่าแล้วก็แยกดันแบบกระจุ๋มกระจิ๋มนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วก็อีกอย่างเห็นไหมผมใช้ skill 2จังหวะยืนนิ่งๆเนี่ยจังหวะใช้ skill 2อย่างที่บอกขึ้น Iron Body Iron Body หมายความว่าอะไรไอ้ทุย Iron Body เนี่ยมันหมายความว่าตัวละครเราเนี่ยจะไม่โดน stun ไม่โดน slow นะครับแต่โดน damage เหมือนเดิมนะครับดูฮะ skill 2ปุ๊บ skill 1กดไม่ทันไม่เป็นไรยัดตุ้มตามพุ่งตีตามโอ้โหฆ่าแบบหล่อเท่ quad kill เลยมั้งเนี่ยทรงเนี่ย ประมาณนี้นะการเล่นอ้อยก็เวลาหมุนก็ดูดีๆว่าเขาใช้ skill ใช้ ulti ใช้ stun ไปหรือยังเนาะถ้าเขาใช้ไปแล้วก็ใส่เลยครับเต็มที่นะครับคำนวณ damage ดีๆเอาง่ายๆมอง minimap คำนวณ damage คุยกับเพื่อนดีๆนะครับถ้ากด5อ้อยก็น่าจะเล่นยากขึ้นนิดนึงเพราะว่าพอมันแยกดันปุ๊บศัตรูจะรู้ศัตรูจะ call กันแต่นี่ผมกด3เนาะ ผมก็มองว่าผมก็ไปทำภารกิจของผมได้เยอะขึ้นนะครับก็คือแยกดันป่วน fight ตีป้อมกวนตีนหรือว่าไปล้วง carry เนี่ยมันก็ทำได้ง่ายอยู่เนาะ นี่พุ่งไปพยายามตีตีเสร็จโป๊ะถอยกลับมาปิ๊กเนี่ยแค่นี้ <laughs> กวนๆนะครับ คืออย่างที่เห็นว่า Curse of Death เราเด้งจากอะไร skill 2โดนตี1ครั้งเปิด ulti ก็เด้งแล้วครับ skill 2 skill 1ตี1ทีเปิด ulti หรือ skill 2โดนตี1ทีเปิด ulti skill 1โดน1ทีตีเปิด ulti อะไรเงี้ยมันก็ Curse of Death เด้งแล้วนะครับเงื่อนไขการเด้ง Curse of Death มันง่ายนะครับสำหรับอ้อยเนาะ นี่ ฟาร์มไปเรื่อย ฟาร์มกระปุ๋งกระปิ๋งกระจุงกระจิงไปเรื่อยอ่ะพักเข้าสู่ช่วงโฆษณาผมดื่มโอวัลตินแป๊บ โอวัลตินฟังอยู่เป็นสปอนเซอร์ได้นะ ชื่นใจเนี่ย <coughs> ใครอยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับใน Facebook Live นะครับอยากดูตัวอะไรก็เหมือนเดิม คอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับช่วงนี้กลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วจ้านะครับ จังหวะนี้ผมแบบมั่นหน้าเกิน <laughs> อันนี้ผมบอกเลยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้แบบมั่นหน้ามั่นโหนกเกินไปนะครับคิดว่าแบบกู quad kill ไปแล้วอ่ะใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างแบบ กูฆ่าได้แบบ quad kill แบบไล่วิบวับวิบวับแบบเงินกูเยอะกูรวยอ่ะนะครับคิดว่าแบบใครก็สู้ไม่ได้ละจังหวะเมื่อกี้ก็เลยแบบเข้าไปเต็มที่เลยนะครับไม่ได้ดู damage ไม่ได้ดูเงินเขาไม่ได้ดูไอเทมเขาไม่ได้ดูฮีโร่เขาด้วยคิดว่าแบบเข้าไปตีทีสองทีแม่งตายทั้งทีมนะครับสรุปกูตายเองนะครับ <laughs> ประมาทเองนะครับประมาทเองทำอะไรไม่ได้ต้องยอมตายไปนะจังหวะเมื่อกี้นะพลาดจัด แล้วก็หลักๆอ้อยนะครับ ในเกมแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมนำหรือเกมตามเนาะ หน้าที่ของเราหลักๆก็จะเป็นแยกดันนะครับ แล้วก็ล้วงตัวหลังนะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าทำได้ยากไหมก็ต้องบอกว่าทำได้ยากถ้าเจออิลูเมียนะครับ ยิ่งอิลูเมียช่ำๆเนี่ยจังหวะเรา landing แบบหล่อเท่เนี่ยนะครับ เราจะโดน stun สะบัด stun แล้วก็ stun ได้แบบโคตรยับยับยับแม่ยับเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยระวังด้วยถ้าเจออิลูเมียนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีประสบการณ์ก็ลองโดนมัน stun บ่อยๆเดี๋ยวก็มีประสบการณ์ขึ้นเนาะ <laughs> ประมาณนี้ อันนี้แบบหน้าโดนล้วงมากเลยนะลาวิวนะ โหนไปหนึ่งทีครับตีหนึ่งครั้งครับตีอีกหนึ่งทีเปิด ulti ออกครับเรียบร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับ combo การล้วง carry ซึ่งอย่างที่รู้กันลาวิวเป็นหนึ่งในตัวละครที่ล้วงยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวละคร carry เนาะเพราะว่ามันมี shield นะครับมันชื่ออะไรว่า Mighty Shield ป่ะ ไอโล่แห่งความหล่อเท่นะครับแม่งมันเปิดปุ๊บเนี่ย skill หนึ่งอ้อยเนี่ยไม่โดน damage แล้วก็ไม่ติด stun ด้วยนะครับมันก็จะวิ่งหนีได้ง่ายขึ้น แต่ถามว่าล้วงได้ไหมก็ล้วงได้ ถ้ามันไม่มี flicker นะ ไม่มี flicker ก็ได้ล้วงอยู่ครับเห็นปะ skill หนึ่งโดนศัตรูปุ๊บนะครับเราจะเลือดเด้งนะครับเราจะเลือดเด้งกระปึ้งหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็ถือว่าไม่ต้องกลับบ้านอ่ะ เนี่ยตีไป รอฮะ รอไปตีบ้านครับโอ้ลาวิวโผล่มาอีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งปั๊มไปตัวนึงอ่ะปั๊มอีกสักรอบอะโอ้ปั๊มไม่ได้ก็ถอยอะ ประมาณนี้นะคือต้องบังคับอะต้องบังคับให้เขาเสีย flicker อะไรพวกนี้ทุกคนถ้าเจอลาวิวอะคือถ้าเขายังไม่เสีย flicker ก็อย่าเพิ่งไปล้วงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะชะตาขาดนะ บางทีการเข้า carry อะต้องบอกกันว่าเราไม่ได้เข้าเพื่อเอามันตายนะแต่เข้าเพื่อแบบมึงกด flick ดิ <laughs> มึงกด flick ดิเดี๋ยวครั้งหน้ากูกลับมาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยฟาร์มเนี้ย ลาวิวโผล่อีกแล้วครับลาวิวเขาแหลมอยู่นะโหนครั้งที่หนึ่งครับ จริงๆโหนครั้งที่สองก็ได้นะเห็นปะ skill หนึ่งโดน Mighty Shield นี่คือแบบ Mighty Shield แม่งไม่ขยับเลย โอเคประมาณนี้ครับล้วงเสร็จก็ถอยล้วงเสร็จก็ถอยเนาะ แต่ก็ล้วงยากจริงๆครับลาวิว ด้วยความที่มี Mighty Shield นะแล้วก็ถ้าเขามี Bow of Slaughter Bow of Slaughter อย่างเนี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะ วิ่งกลับบ้านครับแม่งมีอิลูเมีย <laughs> อิลูเมียนี่ตัวน่ารำคาญเลยนะเนี่ยจะเห็นว่าผมยืนอยู่กับที่บางทีผมก็ตีนะครับตี stack ทิ้งไปเพื่อที่จะทำให้การโจมตีถัดไปของเราเนี่ยสามารถที่จะแบบเนี่ยมีโอกาสตีติด stack สีเข้มๆเนี่ยนะครับมันจะได้ตีปุ๊บติดคีแล้วก็ลด cooldown skill เห็นปะเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับ ตีลด stack เนี่ยผมจะเหลือไว้สัก2 stack นะเอา stack สีขาวไว้แบบพุ่งไปตีเขาแล้วก็ stack สีเข้มไว้แบบไล่กระทืบแบบจังๆประมาณนี้เนาะ ซึ่งโอ้ยอิลูเมีย แม่งโคตรน่ารำคาญตัวละครน่ารำคาญขั้นสุดโอ้ยฟอร์เรนรับแอคกีฮะ โอ้โหดูแบบอยากจะเข้าไปตีเขานะแต่ก็เราก็กลัวฮะ ตีเขาเราเสียวฮะ ล้วงยากจริง <laughs> ล้วงยากจริงลาวิลแล้วก็ late game อย่างที่ผมทำคลิปแนะนำไปข้างหน้านะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะขายดาบฟาร์มทิ้งไปออกเป็นขวานได้นะครับเพราะว่าตอนต้นเกมเนี่ยเราอาจจะขาดลด cooldown ขาด damage นะครับแต่ตอน late game เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวละครอ้อยอ่ะ ด้วย damage สกิลพื้นฐานนะครับ base damage อะไรของมันเนี่ยเยอะอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าเอาตัวรอดเข้า fight ได้ออก fight ได้จะดูดีกว่าว่าเฮ้ยมี damage โลกแตกมันนาคอสออกดาบอะ damage โลกแตกแต่ไม่ได้ยืนก็เท่านั้นนะครับเพราะงั้นก็ ออกขวานก็ดีนะครับออกขวานก็ดีอะเลี้ยวไปครับพยายามเกี่ยวตูดครับเกี่ยวไม่ได้หนีนะครับ เกี่ยวไม่ได้พยายามหนีนะ อย่าเข้าสุดนะ เข้าสุดถ้าผมตายนี่แม่งไหลยันเบาะ ก็แบบหาเงินไหมครับหาเงินหาทองแยกดันไป team fight แพ้ไม่เป็นไรครับเราดัน creep ครับผม เนี่ย fight แพ้ไม่เป็นไรครับดัน creep ครับ ประมาณนี้เห็นไปอย่างน้อยเราก็ไม่โดน end นะครับเราก็ไม่โดนจบอันนี้แบบอยากจะฆ่านะแต่ <laughs> กระโดดผิดกระโดดว่าวอ๋อเจ้าพุ่งชนไม่โดนด้วยเละเละอันนี้แม่งพลาดส่วนตัวล้วนๆนะครับ สู้ไม่ได้แล้วก็หนี เน้นหนีแต่น่าจะโดนปิดนะลิกเตอร์มันน่าจะมาปิดเรียบ เรียบครับโดนแหลกโดนแหลกไปเรียบร้อย โดนจบได้เลยเนี่ยทรงเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่ขายเกาะเกิดซื้อเคียวอย่างที่เห็นเนาะเพราะว่าตังซื้อเคียวไม่มีเลยครับ ยังจะเป็นคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบอยู่เลยฮะ เนี่ย เราก็หาเงินไปครับ ไม่ต้องทำอะไรมากหาเงินแยกดันทำ wave creep หาเงินแยกดันทำ wave creep มีแค่นี้แหละหน้าที่เราเนี่ย โอ้ยเอลสุเป่าหัวเกือบโดนฮะ เกมนี้ผมไม่ค่อยได้เดินกับเพื่อนเลยเนาะ แยกดันเสร็จกลับมาเพื่อนแม่งตายห่าหมดแล้วทุกคนชีวิตแม่งน่าเศร้าอเจ้าจุ๊บๆมาก เหลืออยู่2-5นะครับโอ้มีแกนวาร์ปเสียด้วยเพื่อนเราสุดยอดไปเลยเพื่อน เคลียร์ป้อมก็เคลียร์ creep ก็2-1 ulti นะครับ2-1 ulti ตีแจ๊ะแล้วก็ถอยจบนะครับเอาแล้วมันมายืนแอคกีอะไรตรงนี้วะเนี่ยไอฟอร์เรนเนี่ย แอคเกิน คนแอคต้องตายครับ เอาจริงนะมันไม่เข้ามาลำแอคในป้อมนี่มันก็น่าจะตีป้อมเราได้อยู่นะ จังหวะเคลียร์ creep ในบางทีเราใช้ skill 2ไปขู่มันก็ได้นะแต่แม่งไม่กลัวกูเลย แม่งไม่กลัวผมสักนิดลาวิว เนี่ย late game <laughs> ผมเปลี่ยนไอเทมแล้วครับ ผมสู้ไม่ได้จริงๆครับถ้าเป็นดาบเห็นปะดาบมันแบบแรงนะแต่ว่ามันไม่ได้ตีอ่ะ อย่าลืมนะเราเกี่ยว2ทีได้นะครับสำหรับมือใหม่หัดเล่นอ้อยนะบางคนแบบไม่เกี่ยว2ทีอู้ยเสียว <laughs> นี่ผมเล่นเลยวะเนี่ยกายกรรม หาจังหวะครับหาจังหวะเพื่อนไปเปิดแล้วเราก็ยืนรอใช้ stun เยอะๆใช้ skill เยอะๆเราเกี่ยวเป็นจังหวะสวยๆอ่ะนะ skill หมดแล้วนะครับ skill ครบแล้วเกี่ยวหมุนตี ulti ตุ้ม หายสี่ หายสี่มีหยกเรียบร้อย น่าจะจบแล้วมั้งครับเนี่ย น่าจะเรียบร้อยละประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นอ้อยใน patch ปัจจุบันนะครับหนึ่งในตัวละคร เขาเรียกว่า หนึ่งในตัวละคร assassin ที่เอาไปแก้ขัดได้นะครับสำหรับเกมที่นาคอสโดนแบนนะครับสำหรับเกมที่นาคอสโดนแบนก็หยิบอ้อยไปได้ผมมองว่าน้องอ้อยใจของเราก็โอเคอยู่นะ เนี่ยก็ไปป่วนนะไปยืนแงะเพราะว่า แงะแงะ แงะไม่ไหว แงะไม่ไหวตัวเกือบแตกเลยครับมูประมาณนี้ประมาณนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับทุกคนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ไปกินโอวัลตินร้อนที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ก่อนละนะครับไปละบาย ชนะ12เกมติด